เหตุฟ้องหย่าตามมาตรา 1516 วงเล็บ 4/2 กฎหมายกำหนดเหตุฟ้องหย่าว่าอย่างไรบ้างมาดูกัน ตามมาตรา 1516 วงเล็บ 4/2 บัญญัติไว้ว่า เหตุฟ้องหย่ามีดังต่อไปนี้ 4/2 สามีและภริยาสมัครใจแยกกันอยู่ เพราะเหตุที่ไม่อาจอยู่ร่วมกันฉันสามีภริยาได้ โดยปกติสุขตลอดมาเกิน 3 ปี หรือแยกกันอยู่ตามคำสั่งของศาลเป็นเวลาเกิน 3 ปี ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฟ้องหย่าได้ ในคดีนี้ โจทก์ฟ้องขอให้ศาลพิพากษาให้โจทก์กับจำเลยหย่าขาดจากกัน หรือให้มีคำสั่งให้แยกกันอยู่ และให้โจทก์เป็นผู้ใช้อำนาจปกครองบุตรแต่เพียงผู้เดียว จำเลยขาดนัดยื่นคำให้การ ศาลชั้นต้นพิพากษาให้โจทก์กับจำเลยหย่าขาดจากกัน ต่อมาจำเลยยื่นอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เป็นว่าให้ยกฟ้องโจทก์ในส่วนที่ขอให้ศาลพิพากษาให้โจทก์กับจำเลยหย่าขาดจากกัน นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น ต่อมาโจทก์ฎีกา ในทางนำสืบโจทก์รับว่าโจทก์คบหากับผู้หญิงอื่น ระหว่างที่ยังอยู่กินฉันสามีภริยากับจำเลย และรับว่าจำเลยเคยฟ้องเรียกค่าทดแทนจากหญิงอื่น ที่มีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับโจทก์ ข้อเท็จจริงจึงฟังได้ว่าสาเหตุที่โจทก์ไม่กลับบ้านไปหาจำเลย เหตุเกิดจากตัวโจทก์เองที่มีพฤติกรรมนอกใจจำเลย โดยโจทก์ยกย่องหญิงอื่น ฉันภริยา ทั้งที่ยังเป็นสามีภริยากันอยู่ เหตุดังกล่าวไม่ได้เกิดจากจำเลย อีกทั้งยังได้ความว่าที่จำเลยต้องแยกกันอยู่กับโจทก์เกิดจากสภาพครอบครัวที่โจทก์ต้องกลับไปดูแลมารดาที่เจ็บป่วย แต่อย่างไรก็ตามโจทก์ก็ยังมีหน้าที่ที่จะต้องกลับมาเยี่ยมเยียนดูแลบุตรภริยาประกอบกับจำเลย ยังรักใคร่หึงหวงในตัวโจทก์อยู่ จึงได้ฟ้องหญิงอื่น เรียกค่าทดแทนความเสียหายที่มีความสัมพันธ์ชั้นชู้สาวกับโจทก์ ข้อเท็จจริงดังกล่าวไม่อาจถือได้ว่า เป็นการแยกกันอยู่โดยความสมัครใจ ดังที่โจทก์อ้างตามฟ้อง ข้อเท็จจริงมีเพียงว่าโจทก์กับจำเลยแยกกันอยู่มากกว่า 3 ปีจริง แต่การแยกกันอยู่นั้นมิใช่ด้วยความสมัครใจของจำเลย แต่เกิดจากความสมัครใจของโจทก์แต่ฝ่ายเดียว จึงไม่ทำให้โจทก์เกิดสิทธิฟ้องหย่าจำเลยตามมาตรา 1516 4/2 ดังที่ได้วินิจฉัยมาแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชม ยินดีให้คำปรึกษากฎหมาย ติดต่อทนายลีนนท์ พงษ์ศิริสุวรรณ โทรเลย 085 960 4258 085